มาครับเที่ยวนี้ สวัสดี ชาวครีเอเตอร์ YouTube ทุกคนครับ เที่ยวนี้เป็นเที่ยวแรกของเดือน หลังจากเอารถเข้าซ่อม หลายวันครับ รถกินน้ำมันเกิน น้ำมันหมด มาไม่ถึงบริษัท เลยเอารถเข้าซ่อม ระบบเกียร์ 12 เกียร์ 2 เกียร์นี้นะครับ เที่ยวนี้ ดูสิครับว่าน้ำมันจะหมดเหมือนเดิมหรือเปล่า ดูว่าผมจะขับได้ไหม น้ำมันจะหมดอีกไหม ถ้าหมดก็เลิกขับครับ หลังจากผมก็มีประสบการณ์อยู่พอสมควรนะ ไม่ใช่ว่าเก่งมากมายก็พอมีประสบการณ์อยู่บ้าง เป็นรถเฟืองช้า เขาขับเหลือแต่ผมขับหมด อันนี้ไปซ่อมมาแปลงนิดๆหน่อยๆ หลังจากแปลงแล้วดูครับว่า น้ำมันกลับถึงบริษัทจะเหลือมากน้อยแค่ไหน ผมทำตำหนิขีดไว้ เดี๋ยวก็รู้ครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต อีกรอบหนึ่งวันที่ผมเอารถเข้าถึงบริษัทแล้ว ขอบคุณครับ ทุกการรับชม แล้วค่อยมาดูกัน